แล้วอ่างขางยางยนต์ เน่ โอ้โหเปิดไฟเลี้ยวเลย อึบอึบกระดึบกระดึบติดติดติด
หนึ่งรอบผ่านครับหนึ่งรอบผ่าน
ถอยลงมาตั้งหลักใหม่
หนึ่งรอบผ่านแล้วหนึ่งรอบ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปไหมครับ
ของเล่นหรือเปล่าเนี่ย มือใหม่หรือเปล่า
รถแบบนี้ไม่ใช่มือใหม่ได้นาย
ฮะไม่มันรถรถเก่าอยู่แล้วแต่ว่าคนรถคันเก่าแต่ว่า คนขับไง
ส่วนใหญ่อะรุ่นมือใหม่อะคนขับไม่ใหม่หรอก
เหรอ
แต่เป็นรุ่นชื่อรุ่นเฉย
แต่เป็นรุ่นที่มามาเข้ามาใช่ไหม
แต่คนขับนี่ขับมาสามสี่ปีแล้ว
ถ้าเป็นผมผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะอย่างเงี้ย สมองกระทบกระเทือนหมด
โอ้รถมันแรง หลุดหลุดหลุดนิดนึงอ้าวตั้งลำใหม่กลับมา
เห็นไหม มันคันใหญ่ไปหรือเปล่า
ม้วนตัวโอ้
ตอนนี้เบี้ยได้เปรียบ
เลยเลยโค้งเลยโค้ง
ว่า โอเลครับโอเลเดี๋ยวบอกให้พี่ดูตรงนั้นเนี่ยพี่ ครับตรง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 นั้นอะ
มีสองคน
โอเลคนเดียวกันอยู่นู่น
โอ้ยกล้อเลยครับกลับมาแล้วครับ
ใกล้ๆนี้นะพี่
มาแล้วโอ้โห เอาได้ได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่มาแล้วครับ ปักไม่ปักไม่ติดแล้วมาแล้วเติมเพิ่ม โอ้โห ออกมาแล้ว โอ้แรงช่วงบ่ายนี่แรง ช่วงบ่ายนี่แรง
พี่เลยแล้ว
รถมันแรงนะครับพุ่งมาออกนอก คุณพ่อได้อย่าไปยับป่ามาแค่ไหนนี่ก็เปิด ลงมาแล้ว แล้วก็ ไหว ปักไม่ปักปักไม่ โอ้ยได้ได้ได้โอ้ เสียงปรบมือหน่อยครับสำหรับคันนี้นี่ผู้หญิงคนเดียวนะครับในรุ่นแหมแจ่มไปแล้ว บิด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 ไม่ happy team ไปแล้วมาดูมือปราบเซียนเหมือนกันสำหรับในวันนี้ อ้าวได้ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่มาเรื่อยๆสำหรับสามห้าห้าพันหกร้อยซีซี ปืดตืดตืดตืดกระดึบโอ้ยขึ้นมาได้แฮ สบายสบาย ปืด ตัวแรงตัวแรงไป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  ปืด ไอ้ไอ้ ตัวแรงครับดึงไปแล้วไม่เราก็ไม่ดีแล้วไม่ ไอ้ยาไอ้ยา เล่นในครับติดขอบไปเลยเบียดเข้ามาเลย นี่นี่เอาหน้ากระแทกนิดนึงเพื่อความสะใจ สามสองสาม นี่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 แบบเมื่อกี้ไม่เอาแบบเมื่อกี้ไม่เอา ไปละไปละ ผมออกมาหลังต้นไม้ เอาไปถึงไหนต้นไม้สักแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว มามาลงมาลงมา ออกมาได้สายหัวโยกหัวสายออกมาได้โอ้โห โอ้โห เอาปื๊บปื๊บปื๊บ ขี่แยกหัวข้างโยกหัวสายสายสาย ออกมาจนได้สำหรับสามสองสาม เอาไปแล้วสามศูนย์เจ็ดเนี่ยรุ่นแรกนี่เซ็ตรถนานหน่อย แสดงตัวเจ๋ง <laughs> ลองขับเกียร์ ไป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  เอาเอามันมันเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วเนอะ
ลงมาใหม่ ตั้งหลักใหม่แล้ว อ้าวเป็นไงเป็นไง เอาอีกไหม